ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน
ข่าวลูกทุ่งช่วงนี้นะครับมาพบกับนักร้องหนุ่มคนหนึ่งที่ผ่านสังเวียนของการเจอสิ่งลี้ลับกันมานะครับหลายหลายครั้งด้วยกันคุณสิทธิพร สุนทรพจน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นคนที่มีเซนส์เรื่องของ ผีๆไหม
อ่าก็นิดหน่อย
นิดหน่อย
นะฮะจริงๆแล้วไอ้เราก็ไม่อยากจะเจอหรอก
ไม่อยากจะเจอ
นะฮะแต่เขาก็ชอบมาเลย
<laughs> คุณสิทธิพรนี่ไปมาแล้วแบบว่าเหนือใต้ออกตกนี่แทบจะทุกอำเภอ
<laughs> แทบทุกอำเภอของประเทศไทย
นะจากชีวิตการเป็นนักร้องลูกทุ่งที่ต้องเดินสายกันแบบนี้
นะฮะ ครับ ครับผม
ค่ำไหนนอนนั่นร้องไหนร้องไหนเสร็จก็ต้องนอนตรงนั้น
ก็ประมาณนั้นนะฮะก็ตามโรงแรมต่างๆนะฮะก็ไม่เลือกว่าแล้วแต่ว่าโรงแรมไหนจะว่างเราเลือกไม่ได้
ครับ อืม อ๋อ ครับ
นะ
นะมีจังหวัดไหนที่แบบว่าเฮี้ยนเฮียนมา
เฮี้ยนที่สุดเนี่ยฮะต้องยกให้ภาคใต้เลย
ภาคใต้เลยนะเออ
<laughs> ภาคใต้เลย
เหตุการณ์มันเป็นยังไงฮะคืนนั้น
เออก็เราก็เราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอ่าในโรงแรมใช่ไหมเหตุการณ์ที่ผ่านมาเราไม่รู้พอเสร็จจากงานปุ๊บเราก็เข้าพักเลย
อืม อืม
นะครับเข้าพักกับทีมงานก็แยกกันอ่าคนละห้อง นะฮะก็ ดึกๆพอตอนดึกๆมาเราก็ได้ยินเสียงลากกระป๋องกระเป๋าแล้วก็ได้ยินเสียงเปิดน้องเปิดน้ำอยู่ตลอดเวลา
อืม
มันเป็นอะไรเราก็ลุกขึ้นไปในห้องน้ำ อ่าแล้วก็ปิด
อืม
อ่าปิดก็เข้ามานอนใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวคือน้ำมันไหลจริงๆเลยเหรอ
อ่า น้ำมันไหลเอง
อ๋อเหรอ
อือฮึ
คุณสิริพรพักคนเดียว
ก็ห้องนี้นอนคนเดียว
นอนคนเดียว
นะฮะก็อีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องของทีมงาน
อ๋ออ่ะพอได้ยินน้ำไหลปั๊บเราก็ไปปิด
เราก็ไปปิดเราไม่ไม่ได้คิดอะไรนะฮะด้วยความเพลีย
เออ อืม
นะฮะก็หลังจากเสร็จงานแล้วก็เอาก็แล้วก็นอนนอนไปสักพักหนึ่งก็สะดุ้งตื่น
อ๋อ
เสียงน้ำมันไหลอีกแล้ว
ฮะ
นะฮะก็ เมื่อเราก็ คิดในใจว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรก็ ก็แอบแอบเข้าไปดูนะค่อยๆย่องเข้าไปดูว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
มีย่องด้วยเหรอ
อ่าก็ก็ย่องดูเพราะว่ามันเงียบๆใช่ไหมแต่น้ำมันไหลเราปิดแล้ว ก็เข้าไปก็พอเปิดม่านออกตรงอ่างอาบน้ำมันก็ไม่มีอะไร
แล้วหลังจากนั้น
พอเราก็คิด สังหรณ์ใจเอ๊ะมันเป็นอะไรนะครับเราก็กลับมาก็ถือว่าโอเคว่าคงจะเป็น อะไรสักอย่างนะฮะว่ามันคงไม่ปกติแล้วล่ะ
อืม
นะฮะก็เลยกลับมาก็เอามาสวดมนต์
ฮะ
ปกติเป็นคนสวดมนต์อยู่แล้วนะฮะก็ไหว้ไหว้พระสวดมนต์ก็สวดคาถาชินบัญชรแล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
อืม
นะครับก็ให้เขาไปไม่ว่าจะเป็นสัมภเวสีผีไม่มีญาติอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเราเราถือเรื่องนี้อยู่แล้วเราเป็นคนพุทธนะฮะเรานับถือพระแล้วก็นับถือก็
อืม
เชื่อเรื่องวิญญาณเชื่อไม่เชื่อ
อืม
นะครับว่ามีจริงเขาอาจจะอยู่คนละโลก โลกกับเรา
อืม
นะฮะอาจจะเป็นคู่ขนานกันนะครับ
ครับ
เมื่อมาบรรจบกัน มีโอกาสได้มาบรรจบกันเราก็เห็นถ้าไม่ถ้าเขาไม่ต้องการให้เราเห็นเราก็ไม่เห็นเขา
อืม
ครับ
หลังจากสวดชินบัญชรแล้วยังไงครับ
ผมก็ กะว่าจะนอนมันก็นอนไม่หลับเพราะมันรู้สึกว่าใจจิตใจมันระแวงระแวงเพราะเรารู้สึกว่า มันต้องมีอะไรสักอย่าง
อืม แล้วหลังจากนั้นก็
พอตื่นเช้าก็เท่ากับเท่ากับคืนนั้นไม่ได้นอนนะ
อืมหลับหลับตื่นตื่น
ถามว่ากลัวไหมเป็นคนที่กลัวนะ
อืม
เป็นคนที่กลัวกลัวผีแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะเจอนะถ้าถ้าเจอปุ๊บก็ไม่รู้จะทำยังไงนะแค่ได้ยินเสียงนี่เราเราเราก็ระแวงแล้ว
อืม ครับ
นะฮะก็ตื่นอ่าไม่ไม่ได้ตื่นเช้าแล้วก็คือคืนนั้นแทบไม่ได้นอน
ฮะ พอตีสี่ตีห้านี่ลุกแล้ว
อ่า เราก็ลุกแล้วอาบน้ำแล้ว
อืม
แล้วก็เราก็ถามแม่บ้านว่าเอ่อห้องห้องนี้มีอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเอ่อเพิ่งมีคนฆ่าฆ่ากันในห้องนี้
อืม ฮะ จริงเหรอฆ่ากันในห้องนี้เลย
ฆ่ากันในห้องนี้ฆาตกรร้ม
โอ ยแล้วเขาไม่ปิดห้องอ่ะ
นะฮะ เขาเอ่อมันก็มันก็คงเป็นธุรกิจของเขา
เออ
นะฮะเพราะว่าตามเราก็เสี่ยงอยู่แล้วว่าเป็นศิลปินเป็นนักร้องใช่ไหมการเดินทาง
อืมอืม
ตามต่างจังหวัดเนี่ยมันมันก็เสี่ยงอยู่แล้วการพักการอาศัยเนี่ยถ้าไม่ใช่บ้านของญาติพี่น้องไม่ใช่บ้านคนรู้จักถ้าพักตามโรงแรมก็อัตราเสี่ยงก็
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่
นะ
และที่มาแบบเคยเห็นเป็นแบบเป็นตัวมาอำมาทับมาเป็นเงาอะไรอย่างเงี้ยเคยไหมถึงขนาดนั้นเลยไหม
เป็นตัวเนี่ยเห็น
ที่ไหนฮะยังไง
ก็ประมาณว่าเขาบอกว่าผีอำ
อืม
ผีอำเนี่ยถามจริงๆว่ามันเขาแต่ก่อนตอนที่เรายังไม่เจอกับตัวเองใช่ไหมแล้วก็ผีอำมันอำกันยังไงไหม
อืม
เขาบอกว่ากระดุกกระดิกไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนมาเลยอย่างเงี้ยเอ้ย
เออก็ไม่เคยเจอ
เออเฮ้ยถ้าเราเจออย่างนั้นเราก็คิดในใจถ้าเราเจออย่างนั้นเราจะทำยังไงใช่ไหม
แล้วก็เจอจริงๆ
เราก็เจอ
เป็นยังไงครับ
อ้าวก็เราก็นอนนอนอยู่ สักพักนึงเขาก็วูบมาเลย
อืม
เออวูบมาก็ แบบลักษณะก็คือเราปกติอยู่เนี่ย ก็วูบมาปุ๊บก็เหมือนกับเราชาไปเลยพอชาปุ๊บเราก็ทำอะไรไม่ได้
เห็นเป็นตัวเห็นเป็นเงาหรือว่าเห็นเป็นยังไง
เห็นเป็นตัวเดินมาเลย
เป็นตัวเดินมาเลยเดินจากปลายเตียงมาอย่างนี้
ครับ อ่าก็เดินมาเลยก็
เหรอ
ก็กะทับเราเลย
ผู้ชายผู้หญิง
เราก็ไม่ทราบว่าเป็นเป็นผู้ชายผู้หญิง ก็เป็น
แต่ว่าเป็นเงาเงาอย่างนี้
เป็นเงาเงาเป็นเงาเงาก็เห็นเป็นรูปเป็นร่าง
อืม
แล้วก็เห็นพออ่าเขาจะทับเราปุ๊บเราก็นึกถึงพระ เพราะเราร้องตะโกนเราเราร้องไม่มีเสียงแล้ว
อืม ฮะ
ร้องแค่ไหนก็ดิ้นแค่ไหนก็ดิ้นไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันเอ่อเหมือนเหมือนแบบกับเราโดนไฟช็อตอะไรสักอย่างเนี่ยมัน
อืม
มันอยู่นิ่งมันจะทำอะไรไม่ได้กระดุกกระดิกไม่ได้แค่ กระดุกกระดิกได้แค่ตาสองสองตา
แค่ต่างอย่างนี้ พอเขามาทับแล้วยังไงต่อมันชาไปหมด
ก็ทับปุ๊บเราก็ชาแล้วก็นึกถึงคุณพระคุณเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สวดอิติปิโสสวดมนต์ ก็สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าสวดอิติปิโสนะ
อืม
ก็ได้สักพักหนึ่งปุ๊บเขาก็เด้งออก
อ๋อพออีกพอบทนี้เนี่ยได้ผลเลย
ครับผม
อืม
ก็ถือว่าเป็นเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับปกติแล้วเวลาเดินทางแบบนี้นักร้องก็จะมีพระมีเครื่องรางของขลัง
ครับ
ต่างๆที่แบบว่าพกติดตัวประจำตัว
ใช่ฮะ
พี่บางมีไหมฮะ
มี
เป็นหลวงพ่ออะไรยังไง
เอ่อสามองค์ที่พกอยู่
สามองค์เลยเหรอ
ครับผมที่ที่แขวนอยู่ประจำติดตัวเอาไม่อยู่
องค์เดียวเอาไม่อยู่อย่างงี้
ก็ก็มีหลายหลายองค์ก็คือมีหลวงพ่อเงินมีสมเด็จพระยานโต
อืม
แล้วก็มีหลวงปู่ ซึ่งเป็นหลวงปู่ของผมเองนะครับหลวงปู่ทองมาที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อืม ครับ นะครับทุกวันนี้เวลาต้องลากกระเป๋าเข้าไปในโรงแรมนอนอ่าตามโรงแรมอื่นๆเนี่ยนะครับตามจังหวัดต่างๆเนี่ย
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังเจอยังกลัวอยู่ไหม
ก็จริงๆแล้วผมไม่อยากพักโรง
หรือมันชินไปแล้ว
ไม่อยากพักโรงแรมเลยทุกวันนี้
อ๋อ
นะเพราะเพราะเราเจอเราเราเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อย
อืม
คือมันนอนไม่หลับ นะครับเพราะว่า ความระแวงของเราด้วยแล้วก็บางทีเราก็ ระแวงบางที เราก็ได้ยินจริงแล้วก็เห็นจริงบางที
อ๋อ
เอ่อมันก็เกิดความระแวงบอกว่าทุกวันนี้ถ้าไม่เกินสามร้อยกิโลเนี่ยจะตีกลับ
ตีกับกรุงเทพ
ครับผม
เพิ่มมานอนบ้าน
ครับผมใช่
ดีกว่า นอกเหนือถ้ามันไกลจริงๆแบบเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนแบบนี้
นั่นถึงจะพัก
ถึงจะพัก
แต่พักก็ต้องพักรวมกับทีมงาน
อ๋อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวๆไม่ไม่กล้าแล้ว
มัน ไม่สบายใจ
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือเราเราไม่ได้หลับเนี่ยมันลำบากแล้วนะ
อืมผีหลอกซะจนหลับไม่ได้อะนี่เลย
<laughs> มันหลอน
มันหลอน
มันหลอนเพราะว่ามัน รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ปรารถนาที่จะเจอ
อืม
นะเราถามว่าเราลบหลู่ไหมเราเราก็ไม่เคยลบหลู่นะ
ฮะ
เราไม่เคยลบหลู่เราเชื่อเชื่อเรื่องวิญญาณแต่ว่าเราก็ไม่อยากเจอแต่บางทีเขาก็ชอบให้เรามาเจอเจอกับเราอยู่เรื่อย
อืม
นะ
นะแล้วก็ต้องเจอในหลายๆสถานที่ที่เราคาดเดาไม่ได้ด้วย
ครับผมก็ถือว่าทุกทุกจังหวัด
อืม
ทุกจังหวัดที่พักโรงแรมมาก็ แทบจะไม่ได้นอนหลับสนิท
เอาเป็นว่ามีผีทุกโรงแรมหรือเปล่า
<laughs> มันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
เหรอต้องเจอแบบนู่นนี่
เราไม่รู้เราไม่รู้ว่าโรงแรมแต่ละโรงแรมเขาสร้างมากี่ปี
อืม
แล้วใครพักใครผ่านเข้าไปบ้างมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาบ้างเราไม่รู้
เออนะ
นะฮะ
ผีใต้เตียงผีช่องแอร์นู่นนี่
เออมันก็อาจจะมีหมดนั่นแหละ
นะทุกที่เลย
ครับผม
นะฮะอ่ะนะครับนี่คือเรื่องราวที่นักร้องเนี่ยต้องไปเจอกับชะตากรรมแบบนี้
อ่าฮะ
นะฮะสำหรับเรื่องของการไปเจอสิ่งลี้ลับนะครับ
ครับครับ
เร็วๆนี้คุณสิทธิพรกำลังจะมีผลงานใหม่ด้วย
อัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดนะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยปล่อยออกมาให้แฟนๆเพลงได้ฟังกันนะครับตามคลื่นวิทยุนะฮะทั่วประเทศ
อืม
นะครับแล้วก็คลื่นในกรุงเทพของเราก็อ่า ก็แฟนๆเพลงก็ติดตามได้ที่เก้าสิบลูกทุ่งรักไทย
ครับนะฮะชื่อเพลงว่ายอมรับว่าอ้ายมีเมีย
นะครับ ขอฟังได้ ใช่แล้ว
นะครับก็ยอมรับแล้ว
เอ่อคนอื่นยอมรับ
ฮะ
<laughs> แต่เราก็เป็นตัวแทน
<laughs> อ๋อเป็นตัวแทนอ๋อ
ถือว่าเป็นตัวแทนให้กับ แฟนๆเพลง
ฮะ
นะครับพี่ๆนะครับที่ที่เป็นแฟนเพลงของเรา
อืม
นะครับมาตั้งแต่หลายปีผ่านมาก็หลายๆคนก็คงจะมีครอบครัวแล้ว
ครับ
นะฮะก็เอาเราก็ร้องเป็นตัวแทนให้เขานะครับหลังจากที่ร้องเพลงช้ำๆอกหักผิดหวังกันผ่านมานะครับมาถึงลุงขาดป้า
อืม อ่า อืม
ก็เป็นอีกวัยหนึ่ง
ครับ
ก็มาถึงชุดใหม่ล่าสุดเนี้ย
ฮะ
ก็เป็นอีกลักษณะก็คือความกลุ้มกลิ่มความเขาเรียกว่ากุ๊กกิ๊กนะครับของวัยที่มีครอบครัวแล้ว
อืม
หรือไม่ก็ คนที่ยังไม่มีแต่ว่าฟังเพลงนี้แล้วก็เอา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 ไว้เป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์
อืม
นะฮะหลายๆคนก็มีความรู้สึกแบบนี้แหละ
ครับ
นะฮะ
แนวเพลงในอัลบั้มชุดนี้นี่เห็นบอกว่าได้ทีมงานใหม่ๆที่เข้ามาร่วมงานกันด้วยทำให้สีสันของดนตรีนั้นเปลี่ยนแปลงไป
อ่าฮะ สีสันของดนตรีจะมีความสนุกขึ้นนะฮะครึ่งหนึ่งแหละครึ่งหนึ่งก็ยังอนุรักษ์แบบรักษาต้นแบบของสิทธิพรอยู่ก็คือธรรมชาติมนต์เสน่ห์ของเพลงลูกทุ่ง
อืม
มนต์เสน่ห์ของสีสันดนตรี
อืม
นะครับก็ยังเป็นพื้นบ้านผสมภาคกลาง
อืม
เหมือนเดิมนะครับก็เป็นทางเพลงที่นำเสนอให้เห็นภาพให้เห็นมนต์เสน่ห์ของเพลงลูกทุ่ง
อืม
อีกมุมหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นแบบ ชาวบ้านชาวบ้าน
ครับ
สนุกสนานแบบโจ๊ะๆแบบมันจริงแบบมันแบบ พี่น้องชาวอีสาน
อืม
นะฮะหรือว่าจะเป็นสองฝั่งนะครับระหว่างพี่น้องชาวทางสปปลาวพี่น้องทางอีสานและพี่น้องภาคกลางก็ยังฟังได้เพราะว่ายังเป็น สไตล์ของสิทธิพรอยู่ ครับ
อืมนะครับเห็นบอกว่าชุดนี้นี่คือควักกระเป๋าอีกแล้วนะครับเพราะ
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมก็คือเราต้องการผลิตงานที่ เราต้องการนำเสนอให้กับแฟนเพลงที่ ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับแฟนๆเพลงที่ให้การสนับสนุนเรามานะครับเราก็อยากให้เขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุดโดยที่ไม่มีขีดจำกัดข้อบังคับจากกฎของบริษัท
อืม
ว่าต้องนำเสนอแบบนี้
ครับ
ต้องนำเสนอสิ่งนี้ให้เขานะ
อืม
เราเราอยู่กับแฟนเพลงเราอยู่กับเวทีนะครับเรารู้ว่าแฟนเพลงของเราต้องการแบบไหนเขาฟังเราแบบไหน
อ๋อ ครับ
เราก็นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาแบบนั้น
อืม
ซึ่งเราจะถามว่าตามกระแสไหมตาม บริษัทใหญ่ไหม การทำงานของเราตลอดตลอดมาเราก็ทำเป็นตัวของเราเองก็เราไม่เคยตามกระแสใคร
ครับ
ครับ
กลัวเรื่องเทปผีซีดีเถื่อนมากเพราะยังยังแก้ปัญหาไม่หายแล้วก็ยิ่งลงทุนเองแบบนี้เนี่ยมัน
อือฮึ
มันบั่นทอนอ่ะ
มันบั่นทอนบั่นทอนเรื่อยมาคุณท็อปนะพูดถึงว่าถามว่าเรื่องเทปผีซีดีปลอมการก๊อปการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยมันบั่นทอนคนผลิตงานมาตลอดนั่นแหละแต่เราก็ต้องทำใจตราบใดที่
อืม อืม
ทางราชการทางการอะไรก็แล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่เขายังไม่เข้มงวดกวดขันเราก็ไปทำอะไรมากไม่ได้นะครับถ้าโอเคว่าทางเจ้าหน้าที่ท่านเมตตานะครับก็ถือว่าให้โอกาสกับวงการลูกทุ่งให้โอกาสกับคนผลิตงานนะครับที่มีคุณภาพที่ผลิตงานด้วยความสุจริต
อืม อืม อืม
เสียภาษีนะครับให้กับทางรัฐของเรานะครับให้บำรุงประเทศของเรานะครับก็ช่วยหน่อยก็แล้วกันนะครับดีกว่าปล่อยให้
อืม
ผู้ที่ละเมิดลิขสิทธิ์ทำของก๊อปของปลอมและเขาก็ไม่ได้เสียภาษีให้กับประเทศชาติของเรา
อืม
ครับ
นะครับแล้วโดยเฉพาะคนที่เป็นคนทำงานก็จะได้มีกำลังใจในการทำงานด้วย
ใช่แล้วครับ
วันนี้ขอขอบคุณคุณสิทธิพร สุนทรพจน์ที่มาร่วมรายการครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ติดตามข่าวลูกทุ่งได้พรุ่งนี้ครับแขกรับเชิญของเราคุณเจนเจนครับและการทำงานในอัลบั้มชุดใหม่ของเธอวันนี้พวกเราทั้งหมดลากันไปก่อนสวัสดีครับ